Den vi kommer titta.
Ja, vi går och parkerar.
Ja, ja.
Vi parkerar här och då, eller vi kör in och parkerar.
Ja.
Vi parkerar här.
Ja, det vi parkerar här.
Det koster inga pengar. Den.
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไอ้บ่ายสี่โมงของประเทศสวีเดนเนาะค่ะเนาะ ว่ายาจ๋าสิพาไปไส พาไปรับผู้โดยสารอยู่สนามบินค่ะพี่น้องบัดนี้ทาง ทางถนนใหญ่ไปนั่น รถมันติดค่ะพี่น้องกำลังช่วงเลิกงานพอดีสี่โมงครึ่งพอดีค่ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นเครื่องบินมาจากสต็อกโฮล์มที่จริงสิมารับเพิ่นแต่ตอนเช้าละค่ะบัดนี้ เพิ่นอันบ่ทันเครื่องเที่ยวเพิ่นจองไว้เพิ่นเลยมาเที่ยวหลังไปยายจ๋าสิพาไปเบิ่งเส้นทาง สิไปเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่ก็เลยพาลัดมา เส้นถนนลัดบ่แม่นลัดดอกค่ะพี่น้องโค้งนั่นแหละ <laughs> แต่พ่อใหญ่ว่ารถบ่ติด อาพามาเบิ่งวิวตามภูตามเขานำกันค่ะพี่น้อง ขึ้นเขาลงโน่นพุ่นน่ะ สวยงามพี่น้องบรรยากาศช่วงไอ้สี่โมงค่ะพี่น้อง หันแม่น้ำค่ะพี่น้อง ส่วนพ่อใหญ่อยู่ว่าเฮ็ดต่อสนเฮาเห็นอยู่เด้หม่องหนึ่งสันดอกว่า มื้ออื่นตอนเช้าพาข่อยมาในเด้อสันดอกส่วนกับเพิ่น พุ่นน่ะพี่น้องใบไม้กะ ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงโรยเนาะพี่น้องเนาะ หันไปเก็บเฮ็ดเฮ็ดมันก็เป็นสีใบไม้กันผู้ตาบ่ดีก็บ่เห็นค่ะพี่น้อง สวยงามถนนเขามาตามตอกตามซอกตามซอยโอ้ยบ่ได้เอาไม้ตั้งขายาวมากค่ะพี่น้องเอามือจับเอา <laughs> ถ้าภาพบ่นิ่งแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเบิ่งในบ้านเมืองเพิ่นปลูกอันบ้านอยู่ตามภูตามเขาตามหิน แต่ว่าดีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องหินบ้านเขาเจ้ามันบ่แม่นเป็นหินปนทรายแหมพี่น้องมันก็เลยแข็ง หินของบ้านเขาเจ้านี่ออกเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมมิบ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 พุ่นเด้อค่ะพี่น้องอื้อรถทันเฮ็ดถนนหนทางบ่นั่นมันหยัง อยู่ข้างหน้า หินบ้านเฮาเป็นหินดินหินพุยพุย อันนี้หินเขาเจ้าหินพุ่นน่ะเบิ่งแน่หินดำดำจนเหลี่ยมพุ่นเด้พี่น้อง ก็คือเฮาไอ้นี่ได้ พุ่นน่ะเขาเจ้าก่อนเขาเจ้าสิเฮ็ดบ้านปลูกบ้านเฮ็ดหยังก็สร้างเขาเจ้าก็ต้องเอา เขาเจ้าเอิ้นอันบ้านเฮาเอิ้นว่าหยังฮึผู้มาตรวจสอบสถานที่มาเบิ่งก่อนว่าพุ่นน่ะ เบิ่งหินเขาเจ้ามันดำมันเหลี่ยม เขาเจ้าต้องเอามาตรวจเบิ่งซะก่อนเด้ค่ะพี่น้องคันบ่ตรวจเบิ่งว่าสิเฮ็ดได้ปลูกได้บ่เขาเจ้า ก็บ่ให้เฮ็ดถ้าเฮ็ดได้เขาเจ้าก็ค่อยให้เฮ็ดบ่คือบ้านเฮาเด้ อืม เบิ่งเพิ่นเฮ็ดถนนหนทาง เบิ่งเขาเจ้าการทำงานพี่น้องบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้เบิ่งเขาเจ้าใส่แสงสะท้อนใส่ป้ายใส่นี่แสงสะท้อนไว้บ่เพื่อว่าบ่ให้มีเกิดอุบัติเหตุ ย่าจ๋ามาอยู่นี่บ่เห็นตำรวจตรวจทาง บ่เห็นตำรวจตรวจบ่มีตำรวจอันตั้งด่านตั้งหยังเด้ค่ะพี่น้องมีแต่เขาเจ้าทำถนนเนี่ยล่ะเขาเจ้าค่อยอันเฮ็ดป้าย <laughs> บอกตรงๆมาอยู่นี่มาอยู่สวีเดนสิบห้าสิบหกปีแล้วพี่น้อง บ่ทันเคยเห็นป้ายตำรวจอันตรวจด่านจักหม่องเลย <laughs> มันแปลกมันแตกต่างกันกับบ้านเฮาอีหลีค่ะพี่น้อง นอกจากว่าคันมีเขาเจ้ากับคันมีอันรถ ที่เขาเจ้ามีรถผิดกฎหมายหรือรถเขาเจ้าไอ แบบว่าผิดสังเกตรถเขาเจ้าผิดนี่จั่งซี้เขาเจ้าก็สิ แล่นรถตามหลังเขาเจ้าก็ใส่ไฟเลนแล้วเขาเจ้าก็ให้จอดก็ไปตรวจค่ะพี่น้อง บ่ได้จอดคือบ้านเฮาแบบ โอ้ยวุ่นวาย กันน่ะ รถก็ไปชนกันตำกันอยู่ด่านบ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้อง บ่มีเลยนี่ล่ะย่าจ๋ามักเขาเจ้าการเป็นอยู่แบบเรียบง่าย ที่เขาเจ้าสิฆ่ากันยิงกันนั่นมีก็คือแบบ เขาเจ้าอยู่ประเทศอื่นเขาเจ้ามาอาศัยอยู่ประเทศสวีเดนให้คนสวีเดนซะแท้ฆ่ากันบ่มีเด้อค่ะพี่น้องบ่มีฝรั่งอันฝรั่งจริงๆนี่สิยิงกันฆ่ากันบ่มีค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดไถป่าปั๊มป่าลง ถางป่าลงเขาเจ้าก็สิเฮ็ด พู้นน่ะ